นี่ก็ที่มาฝากในอานิสงส์การเจริญเมตตานะครับ คลิปนี้ขอฝากในเรื่องของอานิสงส์การเจริญเมตตา ว่าเป็นจั่งใดนะครับ เอวเมสุตัง แปลว่าข้าพเจ้า หรือคือพระอานนท์ได้สดับมาแล้วจั่งซี้ เอกัง สมยัง ภควา สาวัตถิยัง วิหรติ เชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม แปลว่า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จประทับอยู่ที่เชตวันมหาวิหาร ซึ่งเป็นอารามของอนาถปิณฑิกะคฤหบดี ใกล้เมืองสาวัตถี ตัตระโข ภควา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขโวติ แปลว่า ณ ที่นั่นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกพระภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภทันเตติ ภิกขุ ภควโต ปัญจัสโสสุง แปลว่า ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ภควา เอตทะโวจะ แปลว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสพระดำรัสนี้ว่า เมตตายะ ภิกขเว เจโตวิมุตติยา แปลว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมตตาอันเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นแห่งจิตนี้ อาเสวิตายะ แปลว่า อันบุคคลบำเพ็ญจนคุ้นแล้ว ทำให้มากแล้ว พหุลีกตายะ ญาณีกตายะ แปลว่า ทำให้มากคือชำนาญ ให้เป็นยวดยานของใจ วัตถุกตายะ อนุฏฐิตายะ แปลว่า ให้เป็นที่อยู่ของใจตั้งไว้เป็นนิจ ปริจิตายะ แปลว่า อันบุคคลส่งเสริมอบรมแล้ว บำเพ็ญแล้ว เอกาทสานิสังสา ปาฏิกังขา แปลว่า ย่อมมีอานิสงส์ 11 ประการ กตเม เอกาทสะ แปลว่า อานิสงส์ 11 ประการ มีอีหยังแน่ เนี่ย มันสิเป็นครับ มันสิเป็นภาษาบาลีแล้วก็สิมันโยมสิฟังแปลบ่ได้ก็เลยแปลให้ฟังไปพร้อมนะครับ มีอีหยังแน่นะ เพิ่นก็บอกว่า หนึ่ง สุขังสุปฏิ คือผู้เจริญเมตตาจิตนั้น หลับอยู่ก็เป็นสุข สบาย สุขังพุชติ ตื่นขึ้นก็เป็นสุข สบายนะครับ 3 นะปาปะกังสุปินังปัสสติ บ่ฝันร้าย 4 มนุสสานังปิโยโหติ เป็นที่รักของเหล่ามนุษย์ทั้งหลาย 5 อนะนุสสานังปิโยโหติ เป็นที่รักของเหล่ามนุษย์ทั่วไป 6 เทวตารักขันติ เทวดาย่อมคุ้มครองรักษา 7 นาสะอัคคิวาวิสังวาสัตถังวากมติ ไฟก็ดี ยาพิษก็ดี สัตราก็ดี ย่อมทำอันตรายบ่ได้ 8 ตุวตังจิตตังสมาธิยติ จิตย่อมเป็นสมาธิได้โดยเร็ว 9 มุขวันโนวิปสีสติ ผิวหน้าย่อมผ่องใส 10 อัตมลโหกาลังกโรติ เป็นผู้บ่ลุ่มหลง ทำกริยากิริยาในการตาย 11 อุตรังอปติ วาชนันโต พรหมโลกูปะโคโหติ เมื่อยังบ่บรรลุคุณวิเศษอันยิ่งยิ่งขึ้นไป ย่อมเป็นผู้เข้าถึงพรหมโลก และนี่คือข้อที่หนึ่งของข้อที่หนึ่งใหญ่ของเมตตายะภิกขเวที่เฮาสวดเมตตานะครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวที่มาฟังในเรื่องของข้อที่2ข้อใหญ่มีทั้งหมด11ข้อได้ข้อหนึ่งนะครับเมตตายะ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ทุกท่านทุกคนนะครับ เจริญพรอายุวัณโณสุขังพลังครับ